องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีค่ะจัดโครงการตรวจประเมินคัดกรองและแก้ไขปัญหาสายตาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายปรีดาเชื้อผู้ดีค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีเปิดโครงการตรวจประเมินคัดกรองและแก้ไขปัญหาสายตาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยมีผู้บริหารอบต.ท่าอิฐหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานสังกัดกองสวัสดิการสังคมอบต.ท่าอิฐและผู้สูงอายุจำนวน ห้าร้อย คนเข้าร่วมการตรวจคัดกรอง ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐค่ะร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐได้จัดโครงการนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการตรวจคัดกรองปัญหาทางสายตาทำให้ผู้สูงอายุตำบลท่าอิฐที่มีปัญหาทางสายตาได้รับแว่นสายตาที่เหมาะสมเพื่อบรรเทาปัญหาด้านสายตาตลอดจนเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านสายตาให้ดีขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุทั้ง สิบ หมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ